ชุดเครื่องเสียงนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับซึ่งเป็นชุดตู้ลำโพงคอลัมน์นะครับเป็นของแบรนด์ Linear Audio นะครับผมเป็นรุ่น Linear Audio สี่จุดสอง นะครับสำหรับตัวซีรีส์นี้นะครับก็ขอบอกเลยว่าเสียงดีมากนะครับใครที่กำลังมองหาชุดเครื่องเสียงนะครับไปใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น indoor outdoor นะครับในร้านอาหารเล่นดนตรีนะครับเล่น folk song อย่างนี้ก็ตอบโจทย์นะครับกับการใช้งานของเรานะครับสำหรับในชุดนี้นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ชุดนี้นะครับก็จะประกอบด้วยนะครับมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ก็จะเป็นของ Ultralight นะครับแปดศูนย์สองนะครับหนึ่งเครื่องพร้อมสายสัญญาณนะส่วนสายสัญญาณนี่ลูกค้าสามารถเลือกเอาความยาวได้นะครับแล้วก็ในชุดนี้ก็จะมีตู้ลำโพง Linear นะครับมีอยู่สองเซตนะครับก็ถ้าหากท่านไหนนะครับสนใจเพียงหนึ่งเซตนะครับราคาหนึ่งเซตก็มีนะครับราคาหนึ่งเซตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทมีอะไรบ้างก็จะมีตู้ sub นะครับเป็นขนาดสิบสองนิ้วนะครับเสียงกลางนะครับเป็นตู้ลำโพงคอลัมน์ตรงนี้นะครับสี่ดอกนะครับนี่เลยนะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังของตู้ลำโพงจะเป็นโมดูลนะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูกันเป็นโมดูลนะครับ class D นะครับมี ดี เอส บี ในตัวนะครับผมมี preset ให้เลือกการใช้งานด้วยสาม preset นะครับนี่นะครับผมตรงนี้นะครับ พี หนึ่ง พี สอง พี สาม ก็เป็น preset การใช้งานไม่ว่าจะเป็นเปิดเพลงนะครับงานพูดงานสัมมนาอย่างนี้เราก็เลือกใช้งาน preset ได้นะครับหมุนเลยตรงนี้ Volume Input นะครับ Input จะมีสอง Input นะครับเป็น Combo Jack นะ Input อ่าตัวที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นอยู่ด้านบนตรงนี้แล้วก็ Input ตัวที่สองก็จะอยู่ด้านล่างนะครับก็จะมีสวิตช์ให้เลือกโหมดด้วยถ้าเราใช้งานไมโครโฟนนะครับเราเสียบไมโครโฟนเวลาพูดอย่างนี้เราก็สามารถสวิตช์นะครับ on การใช้งานไมโครโฟนได้เลยนะครับถ้ากดเด้งออกก็จะเป็น Line Input นะครับเราสามารถไมโครโฟนเสียบ Channel ที่สองเพียงหนึ่ง Channel นะครับผมส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น Link Out นะครับ Link Out เป็น balance นะครับ Output นะครับ Link Out ไปใส่ตู้ลำโพงได้อีกนะครับด้านล่างก็จะเป็นปลั๊ก เอ ซี แล้วก็สวิตช์เปิดปิดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอ่ารุ่นนะครับโมเดล สี่จุดสอง นะครับ Linear Audio ครับผมก็ในเซตนี้นะครับสองชุดนะครับอย่างนี้เลยนะครับพร้อมมิกเซอร์พร้อมสายลำโพงนะครับก็มีสายลำโพงแถมให้ด้วยอย่างนี้การต่อใช้งานก็ต่อจุกบนตรงนี้นะครับผมแล้วก็ขึ้นมาใส่ตู้ลำโพงเสียงกลางคอลัมน์ด้านบนนะครับอย่างนี้ก็ต่อกันง่ายๆนะครับหรือเราจะแยกฝั่งยาวๆอย่างนี้เราก็เลือกสายสัญญาณให้มันยาวขึ้นนะครับประมาณห้าเมตรสิบเมตรอย่างนี้ได้เลยครับสำหรับในเซตนี้นะครับเป็นเซตนะครับถ้าใครชอบชุดนี้เลยนะครับยกเซตไปเลยก็อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทก็ได้ไปทั้งเซตนี้เลยไปใช้งานได้เลยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับว่าน้ำเสียงจะเป็นยังไงนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับราคานะครับหนึ่งชุดอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับผมเชิญครับ
ฟ้ามาดลใจให้รักเธอ ไม่ใช่เงา ไม่ใช่ฝัน ที่ฉันนั้นทำไปก็รู้ตัว แปลกใช่ไหม ที่ไม่กลัว ไม่ รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ก็เพราะว่าใจมันบอก อาจไม่ค่อยพอแต่ฉันก็ยังมั่นใจ ว่าต้องใช่เธอเสียงว่าใจเรียกร้องแปลกๆให้รู้สึกดี
โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับน้ำเสียงนะครับในชุดนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบใครสนใจที่กำลังมองหาสเปคอย่างนี้พอดีนะครับ แนะนำเลยชุดนี้นะครับ เป็นชุด Linear Audio นะครับ เป็นตู้คอลัมน์อย่างนี้นะครับ เบ็ดเสร็จนะครับ ชุดนี้นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาท ก็ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Hippo Audio Outlet นะครับ ใครเข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ช่างพองลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ